วิธีเลือกแล้วจังใดเฮาใดถึงจักว่าเป็นเห็ดอ่อนล่ะบัด
อ่อนนุ่ม
มันเป็นนุ่มๆบ่ โอ้นี่บ่อ่อน
อืม
เป็นนิ่มๆแม่นจ้ะ
อ่อน
เออ เพิ่นมาตรวจ ตาช่าง
ตรวจทุกร้านตรงอยู่เนาะเป็นพยานนำกันเด้อ
จ้าจ้าเออเป๊ะเลย
โอเคไหม
โอเค
โอเค
หาเลือกแต่ดอกอ่อนๆเจ้ เลือกโลดไปเก็บอยู่ดงแห่งเก็บยากเนาะ
ข้อยก็สิว่าจังซั่นล่ะ
พี่น้อง เลือกจนมือดำเบิดไปล้างมือแล้ว นี่ไง เห็ดเผาะเจ้านี่ เห็ดเผาะป๊าดโธ่ โลจังไดจ้ะ
240 บาท อันนี้ 180 บาท
อันนี้เห็ดอ่อน
แอันนี้
แกงเห็ดแซ่บ แกงเห็ดแซ่บ
แต่ว่าหนังกรอบ
อันนี้เห็ดอ่อน 240 แต่ว่าอันนี้เป็นเห็ดแก่บ่
เห็ดพอดี เห็ดกลาง เห็ดกลาง 50 50 อ่อน 50
แต่อันนี้อ่อน 100% บ่
อ่อน 80 80 90
โอ้ แล้วแต่เลือกบ่ โอ้
180 บาทจ้า ขายราคาส่ง อันนี้ 200 ค่ะ เอาไหม เอา
ตัวมันนิ่มๆ บีบแล้วมันนิ่ม
ไอ้เอา 200 อย่างละ 200 หรือบ่ หรือจะเอาอย่างละ 180
อย่างละ 80
ลูกใจบ่ละบัดนี้ ลูกใจบ่ละบัดนี้
เลือกเอาพะนะ วิธีเลือกแล้วจังใดเฮาได้สิรู้จักว่าเป็นเห็ดอ่อนล่ะบัด
อ่อนนุ่ม
มันเป็นนุ่มๆบ่
เอาได้นุ่มๆดีเอาที่นุ่ม
อ๋อมันเป็นนุ่มๆพะนะ
ได้แข็ง
คันนุ่มๆน่ะแม่นเลยแม่นบ่อ๋อ
เอาได้นุ่ม
บีบเบิ่งคันมันนุ่มแล้วก็แม่น
อ่อนดีเด้น้อย
ฮะ
น้อยแห้งอ่อนดีคน
ที่
คนบ่ใครเอาหาเห็ดน้อย
อ๋อ
เห็ดน้อยอ่อนดี
อืม
คนส่วนมากเอาตัวใหญ่ใหญ่มันจะแก่หว่า
แม่นอยู่ แก่มันใหญ่มันก็แก่คือว่าเนาะ
แก่
ใส่ ใส่มาเบิ่งกันอันอ่อนเป็นไดเอามาให้เบิ่งเป็นตัวอย่างเนี่ย
อ่อนนุ่ม
ผ้า
เออ มาเก็บอยู่ตลาดนี่เก็บ <laughs> จังว่าอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่าใส่โอ้นี่บ่อ่อน
อืม
เป็นนิ่มๆแม่นจ้ะ
อ่อน
อ่ะเลือกก็เลือกต้องเฮ็ดจังใดตั้งแต่หยุดไปเก็บในป่าโอ้ยจะมันลำบากคักพี่น้องเลย กลัวสิได้แต่ละ
ซื้อที่กินอย่างเดียว
เออแม่นอยู่
ไปเก็บมาได้ซื้ออย่างเดียว
จังซั่น ได้บ่
ไม่เวลาจะได้ไป
อืม
ไปได้ล่ะ
โอ้
อันนั้นนี่
ครับ
อืม
ไฟปนแซ่บเลย
แต่ว่าแม่นอยู่ค่ะมันอ่อนเนาะ
อ่อนนุ่ม
บุญบ่
พี่น้อง
เอ้
อันนี้200ติ
240 บาท
240นี่มันอ่อนไป240อันมันผสม แต่ว่าอันนั้นเพิ่นก็เลือกเอาคือกันนะ
คืออย่าง
มาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
นัดวันอันนั้นจะเอาว่ากันไหมจะว่ากันไหมกันเลย
เก็บเห็ดอยู่ตลาด
ครับผม
เจ้าเนาะแต่เฮ็ดอันอ่อนเดี๋ยวก็หาเนาะ
สิมีเห็ดอันนั้นผสมบ่เนาะ มีเห็ดเพาะฝ่ายผสมบ่เบิ่งแล้ว
ผมจักดอก
บ่นี่แหละ เพราะว่าบีบเบิ่งบางอันมันอ่อนๆมันนิ่มๆบีบเบิ่งคันนิ่มๆนี่เป็นเห็ดอ่อนพะนะพี่น้อง คันแข็งนี่เป็นเห็ดแก่
นอนอยากหลับก็ยังเต้นอยู่
ดอกใหญ่บางดอกก็อ่อนอยู่เลยเนาะ
เบิ่งได้เบิ่งได้เลือกได้ค่ะไปของน้ำก็ ไว้แล้ว
ขายดี
อันเฮ็ดถ้าละเบิดอยู่อันผู้อันติดต่อมาส่งเอากระทึกเลยนี่
เอามาแต่ใส่ลูก
จักสิเอาจักสิไปส่งขายอยู่นี่ก็สิไปส่งลูกค้ามาดิ
เขารับมาแต่ใส่นี่
มาตั้งแต่หมกหมดนะคะสร้างผู้ค้า
เห็ดประเทศลาวเนาะ
โลครึ่งบ่
เห็ดประเทศลาวเฮ้ยเห็ดประเทศ
เจ้าอยากเห็นหลายไปเบิ่งกัน
อยู่ไส
ตลาดอินโดจีนนั่นมุกดาหารเจ้าเบิ่ง
ถุงนึงได้นะครับ
มุกดาหารบ่
เล่า
มาจ้าง
เล่าแบกขึ้นรถ10 ล้อเต็มรถ10
ไปทำกัน
ล้อเป็นเข่งเป็นเข่ง
ป๊าดเขาเอามาแต่ไสหึ
โอ้ยประเทศลาวว่าถือ
มาตะออนซอนแต่เห็ดบ้านเขาเจ้า
เฮ็ดดินเฮ็ดแดงเขาเตะถิ่มตัวไม่ซ่อนกันเฮา
บ่ บ้านเฮาอึดอยากติ
มันอึดอยากเขามีป่าเนาะตัดไปตัดไม้ทำลายป่าบ่ได้คือเฮาเนาะ
ป่าเขาเจ้า เขาเจ้าอุดมสมบูรณ์เนาะเอากวาดมาทางนี้กันดู อันเจ้าเลือกแล้วกวาดมาให้ข่อยเลือกเนี่ย
เรียกไปเรียกมาครับไปก็มานี่ล่ะ
ปานเลือกใครเนาะ ผลสุดท้ายก็เอาดอกเก่าเลยติ
เออ
เอา
ดอกน้อยๆ
ขอแต่ว่าได้เลือกความสุขเด้
หาดอกน้อยๆ
อืม
ยังมันยังอ่อนไว้
อืม
ดี เดี๋ยวเกี่ยวเลยอ่อน
ว่ามันเลือกผู้เดียวได้เลือกทุกคนได้พี่น้องทั้งนี้ก็เลือก อันนี้180
240ตัวนี้อ่อนเยอะอ่อนเยอะตัวนี้
อันนี้ อันนี้240อันนั้น180เนาะ
แม่น อ่อนครับอ่อน
จ้า มัน240ทางนี้
6 ขีด
คันเลือกบ่ดีก็แก่คือเก่าล่ะ เนาะ
โอ้สิกินปลาแดกก็ฮ้อนๆ
เอาครึ่งโลบ่
หอมเนาะ
เอา100โลได้เราไหมเนี่ยเอา100
อืม
แมนจ้า180เพิ่นก็เลือกคือกัน
ของนะบู
เอาจะบาท มันกลายเลยเนี่ยนะ
อ้าย
18 บาทเลยขีดนึงน่ะ แมน
คอยบ่เลือก200เลยวะ
ไม่ได้
ไอ้เนี่ย
ไม่ได้
ตักใส่บ่
กำไรมันนะ40 บาท กำไรมันครับ
มานั่งเลือก
บ่เลือกก็ได้มันก็เห็ดเกรดเดียวกันเห็ดอ่อนอ่อนเยอะเปอร์เซ็นต์อ่อนเยอะ
เอาลดลงลดลงสนะลดลงข่อยบ่เลือก
มันได้
220
240 บาท เอาจากโลครับ
เอาโลเดียว
โลเดียวกันเราได้แต่140 100
โลเดียว140
มันกลายเลยแถมอะไรได้รูปเยอะใหญ่เลย มีรูปนะกำไรไม่ได้เยอะนะจ๊ะ
มันสิลุกกำไรบ่
แม่ ลูกเสียลูกเสือก็เป็นโล2 โลเก็บทิ้งเลย
อืมอืม
มันหลายมันเสียมันหลาย ลูกแมงลูกน้ำมัน
ไปเก็บหมองจังไดเนาะหมองมันเก็บไปเพื่อไปแต่อย่างเงิน
ฝนตกน้ำ
ฮะ
มันก็แตกเกือบเลย
ก็สิหลายกระดอกกระเดีย
ต้องเงาอยู่ ทั้งอยู่วัดการของอยู่กุ้มอยู่
โอ้
ได้น้ำท่วมลงของอยู่กุ้มอยู่
ครับผม
โอ้เป็นตาออนซ่อนเป็นตาอยากไปเก็บเนาะ
อยู่จังหวัดกาญเขาบ่มีบัตรเขาเลย นี่ประตูเดียว เขาห้ามเจ้า สมุนไพรออกมา
ครับโทษนะครับเด้อ
เขาห้ามหยังก่อนจ้าเอาเลยจ้า
เจ้าที่ก็ตรวจที่ข้างนอก
เขาก็ให้เก็บธรรมดานี่สิ
เก็บธรรมดาเขาว่าจะไปกี่โมงจะเก็บกี่ชั่วโมง บอกเลย
ได้เสียเงินบ่หั่น
บ่ได้เสียแต่ว่า
เสียแต่ว่าก็เกินเวลาออกมา
เวลา
ฮะ
เกินเวลาไปเวลา
โอ้แต่ก็เก็บฟรีนี่แหละติ
เออ
อันนี้108
เพิ่นเว้าเรื่องอันเก็บ
ก็เลี้ยงทางเก็บพวกขายเขาได้เงินเลย 5,000 6,000
อยู่บ้านเฮานี่บ่หรืออยู่ทาง
จังหวัดกาญ
โอ้จังหวัดกาญ
ผู้ด้วยเก็บเห็ดละโงกในบ้านเฮาไปเติมซ่อนเห็ดดอกบานมันก็เจ๊ถิ่มเนาะ
โอ้เอาจังหวัดกาญเขาก็มีเห็ดผออยู่บ่
โอ้ยมีอยู่แนวหลายกว่าเฮา
โอ้จังหวัดกาญบ้านเฮานี่พี่น้อง แต่ว่าฮู้จักแต่ว่า
โอ้
ฮู้จักแต่ว่าเขาเจ้ามีเห็ดปวกหลายเนาะ
เกิดในภูเห็ดปวกคือกัน
อืม
ยามเห็ดปวกก็คือไป
โอ้จังหวัดกาญก็มีเห็ดผอคือกันปะนะพี่น้อง
หลายกว่าเฮาเห็ดพอหนังนี่เหรอ
อืมแหมพี่น้องเห็ดผอก็ต้องไปเก็บอยู่ในป่าให้มันยากเด้อพี่น้องมาเก็บอยู่ตลาดนี่เก็บง่าย
ผู้แขนไฟไหม้ป่าเลยแขน
พูดทางการนั่นบ่ ผู้ทางเก็บเป็นบ่บัด
ไฟไหม้ป่ายามมาทั้งตื่นเป็นนางในวัดเหรอ
20 บาท
สั่งว่า
3 ถุง 50 บาท
เขาเหลืองที่เห็นแล้วผม
เออ
เห็นแล้ว
เออเพิ่นมาตรวจตาช่าง
ตรวจทุกร้านตรงอยู่เนาะเป็นพยานนำกันเด้อ
จ้าจ้า
ตรงอยู่เนาะ
เอาฟังเบิ่งกันนะบาทเทศกิจ
แล้วเอาตัวนั้นไป
เพิ่นมาตรวจตาสั่งตรงเป๊ะเลยแม่นบ่
เบิ่งด้วยกันดูด้วยกันครับอยากให้ดูด้วยกัน
จ้าเอาตรวจเบิ่งกันดู
ดูด้วยกัน
อันนี้ 1 กิโลใช่ไหม
บริโภคใช่ใช่ตรงไหม
ตรงไหมตรงไหมแม่ตรง
ตรงไม่ตรงก็ตัด
อันนี้โล
ตาบ่ค่อยเหลียวบ่เห็นลูก
ตัวนั้นเลยตรงเป๊ะเลย
โอ้ตรงอยู่
ดูด้วยกัน
หลุดนิดนึงบ่
มันไปทางหน้าหน่อย
มันไม่เสมอนะตั้ง
ปกติหาหมองตั้งดีๆมันเที่ยง
มันดันไปทางหน้าบ่
ตั้งเที่ยง
เออเอาตรงละบันเออเป๊ะเลยเป๊ะเลย
โอเคไหม
โอเค
โอเค
ที่มันไม่เกิน
ดูด้วยกันเด้อ
เออเมื่อกี้
มันมีอยู่หลักบ้านพุทธไหนล่ะเนี่ยเขาแจ้งมาว่าถ้าช่างไม่ตรงไง
อ๋อ
ก็เลยประชุมตลอด
ก็ดีแต่เทศกิจ
ครับ
เนาะ
อันนี้มาจากกรมการค้าภายใน
เออดีเนาะ
มาจากกรมการค้า
อันนี้มาตรวจเนาะ
ครับ
ผู้ซื้อก็เลยอุ่นใจเนาะ
ครับ
เราจะได้รู้ว่าเราไม่ถูกโกงจ้า
ขอบคุณมาก
อันนี้นั่นจ้า240อันนี้180จ้า อันนี้เพิ่นว่ามันอ่อน เลือกไหม
อ่อนหลาย อ่อนหลาย
เลือกไหม
80 90%
เฮาไปเก็บยากคือหยัง
ดอกแหละ ป่าใหม่ที่นี่ป่ากลางมันออกสักพักแล้วมันก็จะมีอ่อนมีแก่ 50% 50 50 แต่ว่ามันก็มันๆ พอดีกินน่ะ
อันนี้นิ่มอยู่ เอาคันมักดอกเขาทางพุ่นนั่น 180
2 20 มัน 28 นะ ของซาต้น 28 เนาะ อ่ะ
บ่เอาบ่เห็ด บ่เอาบ่เห็ด ฮะ
โลละเท่าไหร่ โลละ 180 บาทจ้า
เดี๋ยวนี้เขาว่าไปรษณีย์ก็มีแต่เห็ดได้ส่งไปกรุงเทพฯ เนาะ
นั่นแม่ลาดไพบูลย์นั่นเป็นอย่าง
ไผก็ส่งไปให้ เออ ไผก็อยากส่งไปให้ลูกกินเนาะ กรุงเทพฯ กรุงไทยก็ได้ เอาว่าหันพ่อใหญ่นี่คือว่าอยู่กรุงเทพฯ บ่จะอึด
ดำนา ดำนา โอ้ ไปอยู่หม่องกี่โมง
เดี๋ยว ขอเวลาเลือกจักหน่อยกันเด้อพี่น้อง ขอเวลาเลือกจักหน่อยก่อนพี่น้องนี่มันก็สิได้ประมาณนี้
อ่อนเยอะ
เดี๋ยวเลือกอีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง
ดอกอ่อนๆ ดอกแค่เวลากินนี่ดอกคือมักผู้สาวก็คือมักแต่เด็กน้อย ดอกเฒ่าเจ้าคือบ่อยากกิน
ว่าไปได้บาดนี้
บ่อยาก อยากแต่น้อยๆ นี่แหละ
หาเลือกแต่ดอกอ่อนๆ เจ้ เลือกโลด ไปเก็บอยู่ดงแฮงเก็บยากเนาะ แดดว่าซั่น
แต่ว่าเขาเรียกเห็ดข้อยก็
โอ้ คนมีการ
แต่ว่า
โอ้ย
ไปถามเพิ่นว่าเขาเจ้าเก็บแบบใด เขาเจ้าเอาก่อนเฮาเบิดแล้ว
อันนี้ไปเก็บเบิดมื้อเบิดเว็นก็บ่ได้พอ 10 ดอก จ้า มันอึดคือหยัง นี่จ้ะ
นั่นแหละ นั่นน่ะ
หลายๆ น่ะ
มันแก่
เอาเบิดโลดนี่แถมให้พร้อมนี่ แถม
แถมหลาย มันอันนั้น
เขาเจ้าว่าอ่อนแหม ข่อยก็มา
อันนี้อ่อนหลาย อันนี้อ่อน 50 50
อันนี้
80 90
อันนี้ 80 90
ได้ ข่อยจับมันก็เอาเบิดนี่จ้ะ ข่อยขอแต่อันแข็งๆ เจ้าคือจริง
อันนี้เลือกแต่โดนเลยเด้ ใกล้สิพอชั่วโมงแล้วเด้
เจ้าได้แค่นั้นน่ะบ่
จ้า
วิสร้างว่าแท้ ตายแล้วบัดเขาสิได้บ่แม่นอยู่กันสิเรียกเป็นชั่วโมงปานนั้น
นั่งเลือกอยู่นี่แหละจนหาแนวมานั่งเนาะ
เขาบ่ถ่าข่อยแล้วบัด นั่นเห็นบ่
โอ้ย ข่อยสิแล้วเหรอเฮ้ยนี่
ข่อยก็สิว่าจังซั่นน่ะ
สิแล้วเหรอ สิแล้วแล้ว
อันสิบ่ถ่าข่อยว่าติ
แต่ว่าแปลกมันเป็นคือดำแต่เนี่ยเขาจะเอาไปหมักหยัง ดินภูจังได๋คือดำ
4 ลูก 50 บาท
เก็บเห็ดเผาะภูพานพะนะพี่น้อง
เจ้าคือเก่ง
ฮะ เห็ดเผาะภูพานบ้านเฮานี่แหละ
เจ้าคือไปหาจังได๋คือได้หลาย
จังว่า มันคือสิเป็นกองเป็นกองอยู่เนาะ เก็บยากที่สุดเป็นเก็บเห็ดเผาะ อ่ะ สิได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง บ่ไหวเลือกเมื่อยแอแลแล้ว
จับอันไหนก็คือแข็งจะแดงจะแดงเนาะ บ่ได้
อ้วนบ่ได้ขนาดนี้
ทางเก็บยังเลือกอยู่ ได้แล้วโลนึงพี่น้อง เลือกจนมือดำเบิด ไปล้างมือแล้ว เห็ดเผาะหลายคักหลายแน่